เฮ้ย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 กลับมาแล้วเหรอ
ไอ้ตั้มอยู่ไหมเนี่ย
ฮัลโหลกลับมาแล้วเหรอเพื่อนกูนี่เพื่อนกูนี่เพื่อนกู
ผมชื่ออะไรเนี่ยเพื่อนชื่ออะไรเนี่ย
เพื่อนชื่อไม้เพื่อนชื่อไม้
แคปด้วยนะฮะเพิ่งแคปลงห้อง
โอเคเดี๋ยวนี้ลืมกันกลับมาแล้วเดี๋ยวนี้ลืมกันเหรอ
มึงนะเช็คก่อนนะ
เชี่ยถ้ามันยากก็แค่ย่อปะหรือมันยากมากอ่ะมันก็ต้องการแล้วปะ
หลุยหลุยหลุยเกวินนะหลุยเกวิน อยู่
เอาคุณดาวมันนาน
อืมโอเคครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวสักรี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเดี๋ยว
กูขอเบอร์ได้ไหม
เก้าสามตัวแล้วก็ศูนย์ครับ
ใครจะขึ้นใครจะขึ้นวอ
เบอร์ไม่นัดเหรอ
ผมผมขึ้นแล้ว
ไม่นัดมันไม่อยู่อ่ะวันนี้
จะไปซื้อของ
เอาเบอร์หลุยก็ได้พี่
เวลล่างเวลล่าง
คุยกับผมก็ได้เก้าสามตัวแล้วก็ศูนย์
เก้าสองตัวแล้วก็ศูนย์
เก้าสามตัวแล้วก็ศูนย์
โอเคครับเดี๋ยวผมโทรไป
ไอ้หลุยไปต่อเลยหาต่อเลย
ครับ
เนี่ยเอาเอาลีเนี่ยเอาสามทุ่มอ่ะ
เออเอาแต่ขอนี้เนี่ยตีนี้ได้ตีหน่อยดีกว่าแม่งฉุดละ
เฮีย
ใช่น้องนะ
กูคุยเมื่อกี้กูคุยกับตาเอิร์ธใช่ป่ะเลยกูคุยเรื่องเกาะเกาะมันแพงอยู่ๆเคอีเคดีบอกว่าเกาะเหลือเต็มเลยไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยโอ้โหวนเลย
เอ้ย
วนเลย
เนี่ยเบลล่างนะเมื่อกี้บอกเกาะหมด
มีมีโอเวอร์เลยปะมีโอเวอร์เลยไหม
ย้อนนะกูย้อนนะกูย้อนนะ
ย้อนนี่ย้อนนี่ฉุดละเดี๋ยวมีมีเดี๋ยวย้อนเลย
ไม่เรื่องนี้ผมว่าถ้าถ้าสภา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่น่าได้
ปัญญาอ่อน
ไม่ได้ไม่ได้
ไปหาโดนหัก
มึงไปโดนหักหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ดาวเดี๋ยวล่วงอย่าอย่าเลย
อย่าอย่าเดี๋ยวโดนหักหน้าอีกไม่เอาไม่เท่
แหวนเอ็นดีไอ้น้องเซฮายที่มันเรียกกูเมื่อวานเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ฮาน
ไอ้บ้านน้องเซฮายอ่ะ
แบดดีแบดขึ้นไปดิ
ข้างหลัง
ที่มันเรียกโกดมาแลนอ่ะ
โอ้
ไหวไหมนะ
หลุยหลุยลงรถเพื่อน
หลุยแล้วไม่ค่อยดีเลยนี่หลุย
โอ้โห
จักรแลนล่ะ
สมมติถ่ายรูปลงสมมติดิก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะ
สูตรสีดำนะไม่ชอบนะ เราก็แพ้นะเว้ยไม่มีใครตีกับเราเลยเว้ยงงเว้ย
ไอ้บัวถ่ายเลยไอ้บัว
จอดำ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 เล่นฟูตกินเลยมันก่อนไปแล้วพิกต้าพังกันนะ
เออหลุยถ่ายนี่หลุยจอดำ
ไอ้บูสโมกสโมกบู
ไหน
สโมกวีสโมกวี
ต้องสโมกอีก
เอามันดูบุหรี่หน้าอะไรแล้วนะยอมเหรอ
เออกูก็ไม่ยอมเหมือนกันอ่ะใครมาหักหน้า
เอ้ยมันดำอ่ะเป็นไรวะ
ไม่มึงเล่นโฟสกินปะเอ้ยเอ็กโคติฟปะดำหมดอ่ะ
ข
ขอเบอร์หน่อย
เบอร์หน่อย
ซาโบ
โดนโดนนะโดนนะ
ทักดิทักดิทักดิ
ซาเบอร์เอ้ยซาเบอร์
ซาโบ
ไม่จอดำอ่ะไอ้บูมาจอดำอ่ะน้อง
ไม่รู้เหมือนกัน
พังวะเนี่ย เสียจัดอ่ะ
ไม่สเตปโพนนี่พี่โบไม่เหรอไอโบเพื่อนหลุยอ่ะ
ไอ้โบย ไอ้โบไอ้โบไอ้โบ เอางี้ไอ้โบ มีแค่พี่ตั้มอ่ะพอมึงอยู่ข้างเขาใช่ป่ะมึงพูดว่าไอ้ตั้มทำอะไรแค่คำเดียวพอ
มันจะแจ้งปรับมาเลย
ไม่ก็เอ้าไอ้เหี้ยแจ้งปรับอะไรก็เพื่อก็ไอ้บูในเกมมันอายุเท่าไหร่อ่ะใครจะรู้อ่ะ
เออเอาเดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ยข้างนอกมันอายุสิบสี่แต่ข้าง ข้างในมันอายุเท่าไหร่สามสิบ
โทษน้องมันสิบสองสิบสอง
สิบสองไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไอ้บูเออแต่นี้ ไอ้บูก็มึงชัวร์
โอ้
เหี้ย
โอ้ my god
เฮ้ยมีคน
เฮ้ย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 
โอ้
เฮ้ยกลับมาแล้วเหรอ
ไอ้ตั้มอยู่ไหมเนี่ย
ฮัลโหลกลับมาแล้วเหรอ เฮ้ย
ไม้เจียไม้เจีย
ฮัลโหล เพื่อน love เพื่อน love
โอ้โหมือเลยอ่ะเพื่อน
เพื่อน love
เพื่อนชื่ออะไรเนี่ย
ใครจะส่งเงินมาเมื่อกี้
เพื่อนกูนี่เพื่อนกูนี่เพื่อนกู
เพื่อนชื่ออะไรเนี่ยเพื่อนชื่ออะไรเนี่ย
เพื่อนชื่อไม้เพื่อนชื่อไม้
แคปด้วยนะครับ
ไอ้
ไม้เพื่อน
ไอ้บูมึงเรียกว่าถั่วงอกดิบูมึงเรียกถั่วงอกดิ
ไม้
มันคืออะไรวะ
เพื่อน
ถั่วงอกถั่วงอกแต่ก่อนมันชอบวิ่งเข้าหาแสง
ฮัลโหลเพื่อน
มึงเรียกมันถั่วงอก
ฮัลโหลเพื่อน
ไม่ใช่ไม้เปล่าหลุยอีกชื่อนึงเปล่า
ถั่วงอกถั่วงอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย นี่เบนไว้คนหนึ่งนี่เบนเบนไว้คนหนึ่งนี่เบนไว้คนหนึ่งฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ย เพื่อน
มึงแคปลงห้อง
โอเคเดี๋ยวนี้ลืมกันกลับมาแล้วเดี๋ยวนี้ลืมกันเหรอ
ลืมกันแล้ว
ลืมกันแล้วว่าไงพี่หนึ่ง
มันคือเครดิตวะตอนที่เราจะมาเล่นอ่ะ
เฮ้ย
เร็วอย่าพี่เร็วอย่า
คือคือเราต้องไปแลกเครดิตก่อนเหรอหรือว่าไงวะ
ไอ้ไม่ไอ้ไอ้ตรงนั้นต้องมีตังค์ล้านห้าพี่หนึ่งต้องมีล้านห้า
ฮัลโหลเพื่อนคิดถึงนายจัดเลยว่ะ
เพื่อนว่างไหมเนี่ย
นายเป็นไงบ้าง ฮัลโหลเฮ้ย
เพื่อนไม่คุยด้วย
เพื่อนเอาเดี๋ยวนี้เพื่อนไม่คุยกับผมเลยเหรอ
น่ะเพื่อนชี้ฟ้าแล้วน่ะนั่นไอ้เพื่อนเป็นอย่างนี้ไง
เพื่อนไม้
คิดถึงเพื่อนเหรอมึงนะขอกอดหน่อย
ผมคิดถึงนายจัดเลยไม้
ไม่เพื่อนไม่พูดด้วยเลยเนี่ย
ไม้เพื่อน
พี่
โห โหโหมันดับวะ
ฮัลโหลไม้
ไปเถอะวะไปเถอะ
ไม้เพื่อน โอ้เดี๋ยวนี้นายลืมผมแล้วใช่ปะแค่นั้นแหละคำเดียวเลย คือนายไม่คุยกับผมแล้วใช่ปะ
ไปเพื่อนคุยด้วยกันหน่อย
นายนายลืมความจำเหรอที่นายแบบหนึ่งหนึ่งกับผมอะนายอะไรมาร์กอะ
ใช่ใช่
แล้วผมก็ไปสอนอาวุธนายใน Warzone อะจำไม่ได้เหรอเพื่อน
ใช่หลุยใช่หลุย ไป
เดี๋ยวค่อยเจอใหม่ไหม
โอ้เมินหลุยพังเลยวะ
นายลืมผมก็ไม่เป็นไร
เมื่อหลุยเพื่อนผมอย่างนี้ไม่โอเคนะ
เก็บเลยเก็บเลย
เช็คเช็คคือรถ เราเช็ค
ไปแทงมัน
มาเหมืออีก พี่หลุยมันไม่มีใครสะกิดแล้วติดเลยเว้ย
ผ่าจะผ่าใช่ไหมพี่
พี่หลุยสะกิดใครไม่ติดเลยเว้ย
เออ
มันมีแกงให้ตีแล้วจริงๆนะ หมดแล้ว
ที่ไม่เด็ดอ่ะไม่เรียกเหรอ
ไอ้เหี้ยที่มันเอสเนี่ยเรื่องมีเรามีเรื่องหลายเรื่องแต่เราไม่
ถ่ายรูปโรงแรมเนี่ยไปเบอร์ไปเรียกเลย
ได้
ไม่มันไปสู่ที่แรกมันยังเป็นสีดำอยู่เลยวะ
ไม่ไม่เป็นที่นายกครับพี่ไม่เป็นที่มันเตะ
เอ็มดีวันพฤหัส
ไม่อยู่หรอกไปแล้วเนี่ย
ดีถ่ายรูปเนี่ยไม่ไม่โอเค
บ้า
ไม่กูว่าเราฝืนไปเพื่อนเราไม่ต้องหาตีกันแล้วถ้ามันฝืนขนาดเนี้ย
มันสองวันแล้วไม่มีใครเล่นด้วยเลย
มันฝืนนะฝืนจริงนะเว้ยกูพูดจริงนะ เอาเอาเอา
sorry sorry
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
คนดี
เฮ้ย อย่านักเรียนใส่คนอื่นดิ
ขาเพื่อน
ถ้า
ใครถ่าย
ถ้าแก๊งเราใครเป็นนักเลงใส่คนอื่น
ให้พี่โรดิให้พี่โรดิ
จะให้ยืน
พี่โรพี่โรถ่ายรูป
นี่เออโยนมาโยนให้กูกูรับจบเองมาแป๊บนึง
เนี่ยเดี๋ยวพี่ถ่ายเลยผมยังไงหลุยไงเล่นเนี่ยยินสูบบุหรี่ไหมไปยืนถ่าย
เดี๋ยวน้องแป๊บนึง
ไม่จอพี่ดำมันอะ
ไม่ดำไม่ดำไม่ใช่บูน้อง
ไปไปยืนไปยืนถ่ายเลยข้างหน้า
เชิญกูอะไรน่ะ
ไอพี่ตอนไปไปไปสะพานหน่อยไปสะพาน
เออกำลังไปกำลังไป
เรื่องขอท่านนะขอท่านี้ซ้ำละ
แป๊บนึงนะเช็คก่อนนะ
เชี่ยถ้ามันยากก็แค่ย่อปะ หรือมันยากมากอ่ะมันก็ต้องการแล้วปะ
หลุยหลุยหลุยเกวินนะหลุยเกวิน
เอ้ยต้องพิมพ์ว่าอะไรพิมพ์ให้พิมพ์
หลุยดิฟหลุยดิฟ
พิมพ์เรียกปะเนี่ย
หลุยเออหลุยดิฟหลุยเกวิน
เอ้ยต้องพิมพ์เรียกปะเนี่ยเหรอ
บอกว่าน้องเซฮายอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวนี้นามสกุลล่าสุดนามสกุลฟูเรีย
เซฮานนะพี่ไม่เซฮายนะเซฮานนะ
ไอ้เหี้ยวันนี้เรียกเรามันตั้งชื่อน้องเซฮาย
เซฮายเหรอเอาเซฮาย
เรายักษ์มันใกล้นอนหนูไหมเข้าใจเลน
ฮอนคู่ใช่ป่าวะฮอนอนอน
เออเอ้ยเขียนเป็นไหมนี่ เอ้ย
แม่งเอ้ยอยากแก้กับเซล่าว่ะไอ้เหี้ยตอนนั้นโดนสกอร์ห้าหนึ่งตอนนั้น
เอลีโอเอ็มดี ถ่ายได้ถ่ายแบบเป็นดาวทวิตเลยถ่ายเรื่อยๆเลย
เดือดหรอ
เรื่อยๆยาว
หรือทวิตลั่นลั่นอะไรกันอยู่แล้วอะลั่นตลอด
มึง มึงไปลั่นไปลั่นที่ประเทศกันเหรอ
โอ้ยแดมเฮก็ไปมาแล้วเอาไม่ติด
เฮ้ยใช่เหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้จะไปให้ไปถือไปถือมีด
ไปเรียกมาแล้ว
ต่อหน้าเลย
ถั่วงอกไอ้ถั่วงอกไปหายถั่วงอกมา
เออไปพูดถั่วงอกแต่แล้วก็ถือมีดต่อหน้ามันเลย
เดือดเดือดจังวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูทำเพื่อนกูเกิน
มาแล้วเปล่า
ผมไม่อยู่หรอกมั้งพี่เวลานี้เลย
มันมีใครติดกับเราไม่ได้หลุยเบื่อว่ะ
กูอยากเป็นแบบ SMD ว่ะสกิดใครก็ติดหมดอะเป็นแบบ SMD อะ
เราก็แพ้นะไม่แพ้อย่าง
ไอสัตว์ฝีมือเราก็ไม่ได้เก่งอะ
กูก็นึกว่ามีอะไร
ไอ้เหี้ยเราก็จี๊ดตลอดอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่เก่งกากเลยแหละแก๊งเราตอนเนี้ย
แพ้อย่างเดียวเลยนี่
เออไอ้เหี้ยแต่ปากมันจี๊ดไงมันต้องหาคนสงบอ่ะเวลาคนมันสงบอ่ะ
หน่อยเดียว
ไม่แต่ที่ประเด็นนี่เรื่องเรามันนี่เยอะนะตั้งแต่เรื่องเปลี่ยนสีสูตรนะเราให้เวลามันอาทิตย์หนึ่งแต่มันไม่เปลี่ยน แต่ว่ามันไม่ได้เล่นอยู่ในเมืองก็เลยก็ปล่อยไป
คือตาม
เดี๋ยววันก่อนเราพิกตา
คือตามเรื่องตามรอบที่สองอะนะ
ไอ้วันก่อนมันเล่าพี่ตาใช่ปะที่ไอ้
พิกตาเราดิพิกตา
เออมันมันเล้า
มันเล่าว่าไงบ้าง
พิกตาอยู่ปะพิกตานั่งกินข้าวเดี๋ยว
คร่าวๆเราจะแบบช่วงนี้พี่เหงาเปล่าเฮ้ยใครมาวะ
แป๊บนึงนะมึงใครอ่ะ
เฮ้ยอะไร
อะไร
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 ไม่ใส่แว่นดำยังใส่ให้เหมือนกูอีกเหรอเฮ้ย
ปลอมตัวดิที่อยากให้ไปรู้ว่ากูเวลาเลื้อนอะไรจะได้ไม่โดนมอง
อ๋อจะให้มองเป็นกูแทน
โอ้หลุยกูเต็มบบไปนี่เอากูเต็มบบไปนี่คนน้ำเงินนี่
ขนาดชื่อยัง
ยิงชีวิตกูเลยเนี่ย
ขนาดชื่อยังเป็นบูโดลิมิตอ่ะ
เหี้ยก็กูตัวเลื้อนนะ
ฮะ
เฮ้ยก็กลับแลนด์เนี่ยเพื่อนเราเล่นต่อข้างฝืนเปีย
อยากโดน
โอ้เหงาว่ะ
แต่ไม่ติดเลยเว้ยเบื่อว่ะเฮ้ยเอสเอคุยใหม่ดิ
เออตีเลยได้ปะ
ชื่ออะไรไหนวะไปหาโรชิ
มึงไปคุยกับฮิโรชิดิไปคุยฮิโรชิดิ
แลนด์ SMD เก่าอะ
ไปคุยฮิโรชิดิบูน้อง
แลนด์ขับรถอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่โดนนวดเลยว่ะแบบอยากโดนนวดอ่ะตอนเนี้ย
แพ้แบบเปิ้งเปิ้งเปิ้ง
แล้วเซล่า
อยาก
เราเล่นเราเคยเล่นปะ
อยากอยากโดนเหมือน feel เหมือนกากินังอ่ะที่เรา
เออเซล่า
ที่จำ
เออเซล่า
จำเซล่าไม่เล่นเซล่าไม่มีปืน ก็ก็เหมือนตอนกากินังอ่ะที่ที่ที่ตีกันเรื่อยๆจนกว่าใครข้างหนึงจะยอมกันอ่ะ
ครับพี่โรชิหลุยเคลียร์ดิ
ครับ
วันนี้ฮิโรชิว่างเล่นไหมครับ
น่าจะเล่นกับ เอส เอ สามทุ่มมั้งครับ
แคนแคนเอเดมาเล่นกับผมหนะครับฮิโรชิผมไปคุยกับเอเดให้
ต้องรอถามหัวหัวนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน
หัวอยู่ไหมครับหัวอยู่ไหม
ยังยังไม่เข้ามาครับยังไม่เข้ามา
โอเคครับหัวเข้ามาทักเบอร์เพื่อนผมนะครับเก้าสามตัวแล้ว
เป็นบ้านใคร
อ๋อโอเค
ได้ครับ
เล่นลูกไหนอ่ะ
พี่พี่ตอนเข้าแทนใครวะเข้าแทนในเวอร์เทคเบอร์ห้า
บ้านหนึ่งบ้านบ้านนะบ้าน
เอ้ยมันมีใครติดไหมเนี่ยหลุย
เออยู
นี่คือแบบตัดสินใจเองไม่เป็นเหรอวะเฮ้ย
แรมอยู่บ้านสอง
หรอครับพี่เซน
ตอนตอนอยู่บ้านกู
บ้านยูซี่มาว่ะไอ้ซ่าบ้านไหนบ้านไหน
เฮียรู้กัน
รู้รู้มืออยู่ที่บ้านเกิด
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้บ้านบ้านบ้านกูไปเล่นในค่ายทหารมีใครไปเล่นยัง
บ้านบ้านสีสมบัตินะ
เอ้ยโหลไอ้
สามไปเล่นในค่ายทหารนะบ้านสาม
บ้านหนึ่งโรงพยาบาลบ้านนะบ้านหนึ่ง
ตอนบ้านสาม
โหลวาเลนวาเลน
ใช่ใช่
วาเลนเอาพี่แหลมมาด้วยวาเลน
เองเลือกเลยไหมนัดเองเลือกเลย
พี่หนึ่งเลือกเลยพี่เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
เอาอันเดิมปะล่ะ
เดี๋ยวจบ
ได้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 หมดไอ้อันเดิมนี่อันไหน